ฝากซัพพอร์ต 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 คนเลี้ยงเดี่ยวเลยเด้อ ต่อไปนี่ ลูกนะสิมีแต่ข้อยเป็นพ่อกับ เป็นพ่อและแม่ ส่วนพ่อมันน่ะตายไปแต่เหิงแล้ว ตายไปแต่ตอนมันตีข้อยพุ้น ลูกข้อยสิบ่มีพ่อเลวๆ แบบนั้น สิบ่มีพ่อชั่วๆ แบบนั้น ข้อยสิเอาเมือให้แม่พ่อข้อยเลี้ยงเอง ขออันไร
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทั้งนอกและในต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากถึงนะครับ ฝากถึงบ่าวแม็กนะครับ เมื่อกี้ผมได้เบิ่งคลิปนะครับ คลิปของสาวพรนะครับ ที่เพิ่นออกมาเว้าว่าบ่าวแม็กนี่ตีสาวพรนะครับ สาวพรได้ไห้ฮ้อง อุ้มลูกแล่นนะพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวแม็กไล่ตีเมีย บ่าวแม็กตีเมียนะครับ นะครับ คือจนแบบว่าสาวพรนี่หัวเขียวหน้าเขียวเบิดพี่น้องเอ้ย แขนศอกนี่ก็เขียวเบิดพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวแม็กตีนะครับ ตามสาวพรเล่าเรื่องเด้ เล่าเหตุการณ์บอกว่าบ่าวแม็กนี่ถีบสาวพรนะครับ สาวพรอุ้มลูกอยู่ก็ถีบสาวพรว่าซั่น ลูกล้มนะครับ ตีบีบคอสาวพรว่าซั่นนะครับ ได้ฟังสาวพรเว้าแล้ว แล้วก็ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ เห็นสาวพรไห้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากถึงบ่าวแม็กนะครับ คือแบบว่ามันบ่ควรนะพี่น้องเอ้ย มันบ่ควรสิมาตีผู้หญิงจังซี้นะ มันบ่ควรนะ อีกอย่างเป็นผัวเมียกันนะพี่น้อง เป็นผัวเมียกันแล้วก็มีลูกนำกันจังซี้นะครับ ถ้าฮ้ายกันเครียดอิหยังกันก็บ่ควรนะสิไปตบไปตีกันนะครับ พี่น้องครับ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากถึงบ่าวแม็กนะครับ พี่น้องครับ นะครับ เพราะว่ามันบ่สมควรนะครับ บ่สมควรสิตีผู้หญิง เว้าง่ายซะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนำกันนะพี่น้องครับ ว่าสาวพรนี่ถืกบ่าวแม็กตีหม่องใดแน่นะครับ เขียวช้ำเขียว ขุมตานี่ก็แถวนี้เขียวหมดเลยพี่น้องครับ แถวแขนศอกนี่ก็เขียว แถวหลังนี่ก็เขียวหมดนะครับ ตามที่สาวพรเว้านะพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นะครับ ก่อนที่พี่น้องจะไปเบิ่งนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวบักหล้านำเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บักหล้าเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องครับ นะ พี่น้องครับ ไปเบิ่งคลิปนำกันครับพี่น้องครับ ว่าสาวพรนี่ถืกตีหม่องใดแน่นะครับ โอ้ย เบิ่งแล้วก็สงสารพี่น้อง สงสารสาวพรนะครับ บ่าวแม๊กบ่แม่นลูกผู้ชายพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่แม่นลูกผู้ชายตีผู้หญิงอีหลีพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ โอ้ นะครับ สงสารสาวพรนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
บักหลงตีข่อย สบายดีเด้อ แบบเอฟซี เบิ่งหน้าข่อยจนบาดเบิดนี่ หน้าก็บักหลงฆ่าพอ บักหลงอยากฆ่า มันบีบคอ ทั้งมันคั้น ทั้งมันทำลาย ทำลายทุกอย่าง ทำลายจิตใจ บักหลงเด้อ ชื่อมัน บ่แม่นบักแม๊กดอก บักหลง บักชาติชั่วสันดานหมานะฮะ เบิ่งมันตีอูพี่ เกือบตายข่อยนะ เกือบรอด เอาเกือบบ่รอด เอาชีวิตบ่ได้ มาเบิ่งเด้อ เอฟซีทุกคน อันผู้ชายมันบ่ควรทำลายจิตใจ บ่ควรทำลายร่างกายผู้หญิง แม่นบ่ อันนี้มันทำลายทุกอย่างเลย ทำลายจิตใจผู้หญิง ทำลายร่างกาย ถึงมันสิเฮ็ดดีส่ำใดมันก็ชั่วอยู่หั่น แล้วก็มันก็บาปอีก เพราะมันเคยได้สัญญาไว้ว่าสิบ่ตบบ่ตีนี่ จนช้ำดำหมดนี่ เห็นบ่ นี่ก็ช้ำดำนี่ ในคอก็ช้ำดำ นี่ก็โตก็ช้ำดำนี่ มันตบมันตีส่ำใดนี่ มาเบิ่งเด้อ คันซุมเจ้าอย่าไปซัพพอร์ตหัวมันเด้อ ยูทูบ ยูทูบก็บ่ต้องไปซัพพอร์ตหัวมันดอก ตัดหัวมันทุกวิธีทางโลด มันบ่สมควรทำลายผู้หญิงแนวนี้ นี่ เห็นบ่ มันตบมันตี แถมยังมันตีลูกพร้อม ตีนมันถีบลูกพร้อม เฮ็ดแนวใดซะ บักหลงนะ มันตบมันตีลูก มันชั่วส่ำใด มันเลวส่ำใด มันชาติหมาส่ำใด ข่อยอยากฮู้เด้เนาะ จิตใจนำ มันเอาหยังเฮ็ด บักเลว บักสันดานหมาเอ้ย บักชาติเวรมึงเอ้ย บักชั่ว บักห่ากินหัวมึงเอ้ย จั่งใดมันชั่ว ซุมเจ้าอย่าเอาผัวเด็ดขาด เกิดชาติใดชาติใด ข่อยพอแล้ว นี่สำหรับชาติเนี่ยข่อยพอเลย ข่อยหลาบอีหลี แต่ว่าลูกข่อย ข่อยสิเอาเมือ ข่อยบ่ให้อยู่แล้ว อยู่นำจังหวะมันตีลูกข่อยตาย เฮ็ดแนวใด ข่อยบ่ให้อยู่ดอก จั่งใดก็ดี ลูกข่อย คุยกันดีแล้ว แต่มันบ่ยอมคุยดี มันอยากใช้อารมณ์ มันอยากตบ อยากตี อยากเตะ สมภาจั่งหลายคน จั่งคุยแล้วถิ่มหัวมันไป บักห่านะฮะ บักชาติหมาสันดานเลวฮะ แม่นี่มันตบมันตีนี่ ข่อยบาดหมด ข่อยน่ะ มึงแน่ ซ้ำดำหมดนี่ เห็นบ่ นี่ก็ซ้ำนี่ ในคอนี่ หัวมีแต่ขี้ดินนี่ มันหยุมหัวแล้วมันก็เอาหัวกระตบใส่ขี้ดิน แล้วมันก็บีบคอ แล้วมันก็นั่งเต็งไว้ แล้วมันก็เอาไม้มาหวิดใส่ สบายดีนี่ 1,100 คน นี่ 1,300 เด้อ ข่อยบ่เคยเสียใจในชีวิตขนาดนี้ ที่ผัวทำลายร่างกาย แถมยัง เมียขอโทษ เมียขอโทษ ต่อยมึงขอโทษจั่งใด มึงก็ผิด มึงก็บาปอยู่หั่น มึงบาปหนา จั่งใดมึงก็บาปอยู่แล้ว มึงอย่าคิดเด้อ มึงสิบ่บาป มึงตบ มึงตีกูหา จัง
น้ำเย็นเนี่ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะ
ข่อยบ่เย็นละ มีแต่ข่อยสิปะน้องเจ้าอย่างเดียว มีแต่ข่อยสิปะอย่างเดียวกันแหละ มื้อหน้านี่มันตายโลด อีหลี ข่อยอยู่ในหวาดระแวง ข่อยอยู่บ่ได้ ถืกที่ซุมเจ้าก็บอก ซุมเจ้าก็อยู่บ่ได้ คือกันกับข่อยนี่แหละ มันหลายเทื่อแหละ คนมันเคยตบเคยตี มันจั่งใดมันก็เปลี่ยนบ่ได้ เพราะว่ามันกลายเป็นสันดานแล้ว มันบ่แม่นนิสัย มันกลายเป็นสันดานแล้ว มันแก้บ่ได้ดอกป้าเอ้ย ปะ จั่งใดก็ปะ ปะ ปะอย่างเดียว ข่อยขอสิทธิ์ คือข่อยขอลูกข่อยเมือ มันบ่เลี้ยงก็อย่า ข่อยจะเลี้ยงเองข่อย
จักคำเว้าแล้ว เจ้าสองผัวเมียอยู่นำกัน
บ่ ข่อยปะ ข่อยบ่เอาแล้วป้า ข่อยบ่เอาแล้ว
เว้ากันแนวใด บอกว่าเอาลูกมาป้อนข้าวเด้อ
ข่อยบ่เอาแล้ว ข่อยบ่เอามันแล้ว เว้าอีหลี เจ้าสิเว้าว่าใดก็เว้า ข่อยบ่เอาแล้ว ถ้าทำลายร่างกายข่อย มีแต่ข่อยสิไปฟ้อง ข่อยสิไปฟ้องอย่างเดียว
เว้าแล้ว เว้าแล้วเนาะ เอ้ย ได้แต่บอกว่า
ข่อยสิไปฟ้อง จั่งใดข่อยก็สิไปฟ้อง ถ้าทำลายร่างกายข่อย ข่อยไปฟ้องเอาให้มันหมดโตโลด
แล้วแต่ว่ากัน ป้าเว้าให้บ่ได้ บ่ฮู้นำ
เจ้า ซุมเจ้าสิว่าบ่ได้ก็เว้าโลดลูก ข่อยสิไปฟ้องเอา ตอนนี้มีแต่ข่อยสิเอาพ่อข่อยมาเอา ข่อยบ่อยู่ ข่อยสิขนเอาเครื่องข่อย เครื่องลูกเมือบ่
ค่อยเว้า ป้าว่าตั้งใจดี ค่อยเว้า
บ่ ข่อยบ่ค่อย คนแบบนี้ เคยตีเทื่อหนึ่ง เทื่อที่สอง เทื่อที่สาม มันต้องมีนี่ มันกลายเป็นสันดานแล้ว มันบ่แม่นนิสัย
บ่พร้อมดอกสะพอนเอ้ย แนวป้านะ ป้า
เฮ้อ
คือกัน มันบ่แม่นแนวตี
บ่ เฮ้อ บ่ บ่ ลุง ข่อยเว้ากันบ่ได้ เว้าจังใดมันก็บ่ได้ มันสิเป็นกับแก้ตัวจังใดก็บ่ได้ นี่ แขนข่อยก็จนบาดจนแปะ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ เอฟซี
พอดอกรอดแล้วสิมาบ่
เดี๋ยวข่อยสิโทรอีก
โทรหาอีก
ข่อยสิไป ข่อยสิไปจากนี่ละเด้อ ฝากซัพพอร์ต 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 คนเลี้ยงเดี่ยวเลยเด้อ ต่อไปนี่ ลูกนะสิมีแต่ข่อยเป็นพ่อกับ เป็นพ่อและแม่ ส่วนพ่อมันน่ะตายไปแต่เหิงแล้ว ตายไปแต่ตอนมันตีข่อยพุ้น ลูกข่อยสิบ่มีพ่อเลวๆแบบนั้น สิบ่มีพ่อชั่วๆแบบนั้น ข่อยสิเอาเมือให้แม่พ่อข่อยเลี้ยงเอง ขออันไลฟ์สดอีกจักหน่อย เดี๋ยวสาวพรมาไลฟ์สดให้เห็นอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สาวพรไปโทรหาพ่อแม่ก่อน